ลุกยืนดูได้ไหมครับ น่ารักจังเลย ไอ้สุดหล่อ ถ้าอยากเห็นหนูลุกยืน พี่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะ เป็นสาวเหนือบ่ หน้าเหมือน ไม่ใช่ ไม่ใช่สาวลาวนะคะ ไม่ใช่สาวเหนือ ทำไร Thank you. ทักค่ะ ทักค่ะพี่เต้า โอเคครับ พี่สุดที่รัก เดี๋ยวจะลงไลฟ์ ถ้าลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวจัดการนะคะ ลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวมาจัดการนี่ครับเด ยินได้ไหม บ่ได้ มันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน ส่งอะไรก็ได้ ส่งมา เดี๋ยวสิยืนให้ดู สีชมพูแน่ อ๋อ อย่า พี่ๆ วาสนาผู้ใดเนาะ บ่ฮู้ บ่ฮู้วาสนาผู้ใด เร็วๆ หิวแล้ว ไปหาอะไรกินค่ะพี่ๆ หนูเพิ่งกินข้าวเสร็จเนี่ย กินข้าวเพิ่งเสร็จตอนนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไร นั่งดีแล้ว โอเค โอเค ไม่ยืนแล้ว แหม พี่ หุ่นยังสวย ถ้ายกเบาๆ นิดๆ ได้คนได้เยอะเลย จริงเหรอ โอเค Morning ค่ะ Morning everyone morning นะคะ นั่ง แฟนผมมาแล้วเฝ้ารอทั้งคืนพี่ค่ะหนูไม่ได้ไลฟ์สดตอนกลางคืนนะคะหนูไลฟ์สดเฉพาะตอนกลางวันนะคะพี่ๆกลางคืนหนูไม่ได้ว่างนะคะกลางคืนหนูนอนเช้า บางทีหนูก็ไป หอมแก้มหน่อย พี่ก็เอาหัวใจสองดวงสีชมพูมาหอมสิ ออร่ามาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วเธอนั่งคุยนิ่งๆ อ้าวไม่รู้เป้าหมายคือ หนู คนหรือนางฟ้า ก็เป็น คน เพลงเต้นหน่อยไม่มีเพลงอ่ะพี่ เป็นคนทำไมถึงงามไม่รู้เหมือนกันนะ เยอะนิดหน่อย โอ้ย บอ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  คนดูมันจะได้มีอะไรให้ตื่นเต้น หล่อจริงด้วยหนูก็นิ่งเกินไปแต่ว่าพี่ๆหนูอยากแบบว่าตั้งเพลงอะไรน่ะ เดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวตั้งเพลงงาม หนาว ชุดสวยเหรอ ขอบคุณ ค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ มันก็อยาก ทำอยู่แหละแต่ว่ามันไม่มีเพลงไง มาหลอกให้หา วันนี้มาทำอะไรให้กินข้าวเยอะๆนะของเธอสวัสดี พุงหน่อยๆบอกแม่นนะคะพี่ๆไม่มีพุง แต่อันนี้มันแบบ หนูกินข้าวเสร็จมันก็เลยแบบออกมานิดหน่อยไม่มีนะคะมันเหมือนรู้สึกว่ามีพุงหรอ รู้สึกลดนะ กินข้าวนานๆทีนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะพี่ๆ ชายทองแบบนั้น แม่นแล้วแม่นแล้ว โสดกี่วัน โสดนานแล้วอะ Morning ตื่นมาก็เจอแฟนเลย พี่โจ พี่โจ วันนี้หนูตื่นเช้านิดนึง เพราะว่าเมื่อตอนเช้าน้องสาวหนูไปทำงานเช้า แล้วหนูต้องไปส่งการ์ดให้เขา มันก็เลย หนูก็ต้องก่อนหน้าอุ่นนะ ก็ช่างงดงาม สูง 153 นะคะพี่ๆ ขออะไรอ่ะ พี่กระจก กระจกเกอร์หรือเปล่า ตอนเช้าหนูได้ไปเอาการ์ดที่น้องสาว มันก็เลยทำให้หนู ตัวเล็กสเปคผมเลย จริงเหรอ